สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นร้อนที่พัวพันกันมายาวนานนะคะ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ สวัสดีครับ
เรื่องนี้เนี่ยคือมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องแผนที่เยอะเลยนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งข้อกล่าวหาเรื่องคอร์รัปชันเอ่อผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรต่างๆ
อืม ครับ
แล้วก็แน่นอนเสียงของคุณวีระสมคำคิดที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ตลอด
ใช่ครับ ชื่อนี้เราได้ยินกันบ่อย
วันนี้เราก็เลยจะมาลองดูกันให้ละเอียดขึ้นนะคะ จากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลย ทั้งที่คุณวีระเคยให้สัมภาษณ์ไว้ บทความรายงานต่างๆ แล้วก็เอ่อข้อมูลประวัติศาสตร์เท่าที่เราพอจะหาได้ค่ะ
ครับ คือเรื่องของคุณวีระเนี่ย โดยเฉพาะตอนที่เอ่อถูกจับที่บ้านหนองจานใช่ไหมครับ ปลายปี ห้าสาม
ใช่ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ อันนั้นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ ที่ทำให้คนหันมาสนใจความซับซ้อนของปัญหาชายแดนมากขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องเขตแดนที่ยังแบบไม่ชัดเจนแต่ยังโยงไปถึงเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
อือหือ
แล้วก็ไอ้ข้อกล่าวหาที่คุณวีระพูดถึงตลอด คือเรื่องผลประโยชน์มหาศาลที่อาจจะซ่อนอยู่ข้างหลัง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองคลี่คลายปมเหล่านี้กันดูนะคะ ทำความเข้าใจบริบทประวัติศาสตร์ ข้อกล่าวหาเรื่องคอร์รัปชันที่คุณวีระพูดถึง แล้วก็ผลกระทบจริง ๆ กับคนในพื้นที่อาชายแดน
ครับ
จากข้อมูลที่เรามีนี้แหละค่ะ จะได้เห็นภาพรวมชัดๆ กันไปเลย
ได้เลยครับ
งั้นเราเริ่มตรงจุดที่มันปะทุขึ้นมาเลยดีกว่าค่ะ จุดสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่เลยก็คือเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ ปลายปีเลย
ใช่ค่ะ วันนั้นคุณวีระสมความคิดแล้วก็มีคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งรวม เจ็ด คน มีสสพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ไปด้วย
อ๋อ ครับ จำได้ครับ
ค่ะ ก็เดินทางไปที่เขาบอกว่าไปตรวจสอบพื้นที่ที่ชาวบ้านแถวนั้น แล้วก็คุณวีระเอง เชื่อว่าเป็นแผ่นดินไทยนะคะ ตรงบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงสระแก้ว
ครับ
แต่สุดท้ายก็คือถูกทหารกัมพูชาจับกุมตัวไป โดยฝั่งกัมพูชาเขาอ้างว่ากลุ่มนี้บุกรุกข้ามแดนเข้าไป
ครับ ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่อย่างเอ่อ แซป News หรือ พี พี ที วี ทู เนี่ย ก็รายงานตรงกันว่า ถึงแม้ว่าสสพนิษฐ์กับอีก สี่ คนจะถูกปล่อยตัว หลังจากนั้นไม่นาน แต่ว่าคุณวีระกับคุณราตรีพิพัฒนาไพบูลย์เนี่ย ยังถูกดำเนินคดีต่อที่กัมพูชา
อือฮึ
ศาลกัมพูชาก็ตัดสินจำคุก แปด ปีเลยนะครับ ข้อหาก็หลายอย่าง ทั้งเข้าเมืองผิดกฎหมาย บุกรุกเขตทหาร จารกรรมข้อมูลลับอีก
โห หนักเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งทั้งสองคนก็ยืนกรานปฏิเสธมาตลอด ไม่ยอมรับสารภาพ ก็เลยต้องติดคุกจริง ๆ ไปเอ่อสามปี หก เดือนกับอีก สอง วัน
นานเหมือนกันนะคะ เหตุการณ์นี้ก็เลยเกิดคำถามใหญ่เลยว่า ตกลงแล้วไอ้พื้นที่บ้านหนองจานเนี่ย สถานะจริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ถ้าเราไปดูข้อมูลย้อนหลังอย่างที่สาบนิวส์หรือ พี ที วี สอง เคยรายงานไว้นะครับ บ้านหนองจานเนี่ย เดิมทีเขาว่าเป็นหมู่บ้านคนไทย
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่พอเกิดสงครามในกัมพูชา ตรงนั้นก็กลายเป็นศูนย์อพยพชาวกัมพูชาที่เอ่อ ยู เอ็น เขามาดูแล
ค่ะ
พอสงครามจบ ศูนย์ปิดไปประมาณปี สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบแปด คนไทยเดิมก็ยังกลับเข้าไปไม่ได้ เขาอ้างเรื่องเอ่อทุ่นระเบิดที่ยังเก็บไม่หมด
อ๋อค่ะ
ช่วงนั้นก็เลยมีแต่ทหารกับตชดของไทยเข้าไปดูแลพื้นที่เป็นหลัก
แล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนไปยังไงคะ ถึงกลายเป็นพื้นที่พิพาทแบบนี้ขึ้นมา
จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยดูเหมือนจะเป็นหลังจากที่เราไปเซ็น เอ็ม โอ ยู
เอ็ม โอ ยู ปี สี่สามเหรอคะ
ใช่ครับ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกไทยกัมพูชา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ข้อมูลจาก แซบ News บอกว่า หลังจากนั้นไม่นาน ทหารกัมพูชาก็เริ่มเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจาน
เอาแล้วฝ่ายไทยล่ะคะ
คือฝ่ายไทยทั้งทหาร ทั้งตชดเนี่ยกลับได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ถอนกำลังออกมา บอกว่าเพื่อเลี่ยงการปะทะ
อ๋อค่ะ
หลังจากนั้นไม่นาน ชาวกัมพูชาก็เข้ามาอยู่เลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นภาษาเขมร ว่าโชคเชีย หรือบางที่ก็เรียกโชคชัย
ทั้งๆที่มีข้อมูลว่าคนไทยแถวนั้นบางคนเขามีเอกสารสิทธิ์อย่างนสสามหรือสคสามอยู่ในบริเวณนั้นด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับ อันนี้ตามข้อมูลจากซับนิวส์เลย ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่มันเป็นปมขัดแย้งใหญ่เลย เพราะมันขัดกับคุณวีระยืนยันมาตลอดว่าเขาถูกจับในแผ่นดินไทย
ค่ะ
กัมพูชาทำนองว่ายอมรับว่าเป็นการล้ำแดนโดยไม่ได้ตั้งใจ
อ่าเหรอคะ
ครับ ซึ่งข้อมูลจากพันทิปหรือซับนิวส์ก็ชี้ว่าไอ้คำพูดทำนองนี้แหละ ที่ถูกเอาไปใช้ในศาลกัมพูชาประกอบคำตัดสินจำคุกคุณวีระด้วย
โอ้โห ฟังดูแล้วเรื่องเขตแดนอย่างเดียวก็ซับซ้อนมากแล้วนะคะ
ครับ แต่ดูเหมือนข้อกล่าวหาของคุณวีระเนี่ย มันจะลึกไปกว่านั้นอีก โดยเฉพาะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันที่เขาพูดถึง
ใช่ครับ จากที่คุณวีระให้สัมภาษณ์หลาย ๆ ครั้งกับ s a p News หรือ Bangkok Insight เนี่ยเขาเชื่อมาก ๆ เลยว่าสาเหตุจริง ๆ ที่เขาถูกจับแล้วก็เกือบตายในคุกกัมพูชาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เขาไปเคลื่อนไหวประเด็นเขตแดนอย่างเดียว
ค่ะ
แต่เป็นเพราะว่าเขากำลังพยายามจะเปิดโปงขบวนการคอร์รัปชันขนาดใหญ่ที่แบบมันเฟื่องฟูมากในพื้นที่ชายแดนสระแก้ว
ขบวนการที่ว่านี่คืออะไรเหรอครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ ตามที่คุณวีระเขากล่าวหาเนี่ยนะครับ มันคือเรื่องการลักลอบขนส่งสินค้าผิดกฎหมายสารพัดอย่างเลย
เช่นอะไรบ้างคะ
โอ้โห บุหรี่เถื่อน เหล้าเถื่อน วัวเถื่อน แก๊สเถื่อน น้ำมันเถื่อน ลักลอบขนคนเข้าออกเมือง สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ของหนีภาษีต่างๆ นานา
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือมันมีการเรียกรับผลประโยชน์ เก็บสวย ซึ่งคุณวีระเนี่ยเขาพุ่งเป้าไปเลยว่า มีเจ้าหน้าที่รัฐไทยบางส่วน ทั้งทหารทั้งตชดเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
มีเรื่องน่าเศร้าที่คุณวีระเคยพูดถึงด้วยใช่ไหมคะ เรื่องแหล่งข่าวของเขา
ใช่ครับ คือเรื่องคุณชัยชนะหมายงาน หรือที่รู้จักกันว่าเสี่ยอ้วนตลาดโรงเกลือ
อ๋อค่ะ
ครับ ซึ่งเป็นแหล่งข่าวคนสำคัญของคุณวีระเลย ปรากฏว่าถูกอุ้มฆ่าไปอย่างปริศนา ในช่วงที่คุณวีระกำลังติดคุกอยู่ที่กัมพูชาพอดี
โห บังเอิญจังเลยนะคะ
คุณวีระเชื่อว่านี่เป็นการฆ่าตัดตอนเพื่อไม่ให้สาวไปถึงตัวการใหญ่ในขบวนการคอร์รัปชันนี้ได้
อืม แล้วก็มีอีกประเด็นเรื่องถนนสีเพนด้วยใช่ไหมคะ ที่เขาตั้งข้อสังเกต
ครับ เรื่องถนนสีเพนที่คุณวีระเขาสงสัยว่าทำไมต้องปิดหลังหกโมงเย็นไม่ให้คนทั่วไปใช้
ค่ะ
เขาก็มองว่าเอ๊ะ หรือว่ามันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับการลักลอบขนของเถื่อนตอนกลางคืนทำได้สะดวกขึ้นหรือเปล่า
ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกหน่อย ข้อกล่าวหาเรื่องผลประโยชน์เรื่องทุจริตพวกนี้ มันเชื่อมโยงกับสถานการณ์ชายแดนโดยรวมยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คุณวีระเคยให้สัมภาษณ์ไว้น่าสนใจ เขาเปรียบเทียบการทำงานของกองทัพภาคที่หนึ่งที่ดูแลสระแก้ว
ค่ะ
กับกองทัพภาคที่สองที่ดูแลอีสานใต้อย่างอุบลสุรินทร์ในช่วงที่มันตึงเครียดมาก
ค่ะ ช่วงนั้นมีปะทะกันบ่อย
ๆ ใช่ครับ เขาสังเกตว่าพื้นที่ของทัพภาคหนึ่งเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยมีการปะทะรุนแรงเหมือนพื้นที่ทัพภาคสองเลย เขาก็เลยตั้งคำถามว่า เอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีการแบบเจรจาต่อรองอะไรกันอยู่เบื้องหลังเพื่อรักษาผลประโยชน์บางอย่างของฝั่งกัมพูชา
ผลประโยชน์ที่ว่านี่เช่นอะไรคะ
ก็อย่างเช่นพวกธุรกิจคาสิโนใหญ่ๆ หรืออาจจะรวมถึงฐานที่ตั้งของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งปอยเปตนะครับ
อ๋อ แล้วเรื่องที่ดินป่าไม้ชายแดนสระแก้วล่ะคะที่มีข่าวออกมา มันเกี่ยวข้องกันไหม
อันนี้ก็เชื่อมกันน่าสนใจครับ คือมีกรณีสัญญาเช่าที่ดินป่าสงวนตลอดแนวชายแดนสระแก้วเลย ที่กองทัพภาคที่หนึ่งทำไว้กับกรมป่าไม้
นานแค่ไหนคะสัญญานั้น
สามสิบ ปีเลยครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โอ้โห ยาวนานมาก
ครับ แต่มีข้อกล่าวหาว่าตลอด สามสิบ ปีเนี่ย ทัพภาคหนึ่งไม่เคยจ่ายค่าเช่าให้กรมป่าไม้เลยสักบาท
อ้าวเหรอคะ
ครับ แถมยังห้ามคนไทยที่มีเอกสารสิทธิ์เดิมอยู่แถวนั้น เข้าไปทำประโยชน์ในที่ตัวเองนะ อ้างว่าติดสัญญาเช่า
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อกล่าวหาอีกว่า มีการปล่อยให้มีการบุกรุกพื้นที่จากฝั่งกัมพูชา แล้วก็อาจจะใช้พื้นที่ตรงนั้น เอื้อประโยชน์ให้ขบวนการค้าของเถื่อนด้วย
ฟังดูแล้วยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่เลย ปัญหาดูจะเกี่ยวพันกันหลายมิติมากจริงๆ
ใช่ครับ
ทีนี้ขอเปลี่ยนมาคุยถึงอีกสมรภูมิสำคัญ ที่เป็นข้อพิพาทเรื้อรังมานาน นั่นก็คือกรณีปราสาทพระวิหาร ซึ่งคุณวีระก็เข้าไปมีบทบาทเคลื่อนไหวในเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ เรื่องพระวิหารนี่ก็เป็นประเด็นใหญ่ตลอดมา
ใช่ค่ะ ตามข้อมูลจาก พี พี ที วี สอง เนี่ย คุณวีระเริ่มเข้ามาตามเรื่องนี้จริงจัง หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
แล้วปีถัดมาปี ห้าสิบสอง ก็จัดกิจกรรมเคลื่อนไหวทวงคืนพื้นที่รอบปราสาท
อืม ครับ
ถ้าให้สรุปสั้นๆ เรื่องคดีในศาลโลกนะคะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยศาลโลกตัดสินให้ตัวปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา
ครับ อันนั้นคือตัวปราสาท
ใช่ค่ะ แต่พอมาปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ศาลโลกมีคำสั่งตีความคำพิพากษาเดิมอีกครั้ง ผลก็คือประเทศไทยต้องเสียดินแดนรอบๆตัวปราสาทไปอีกประมาณ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร
ครับ เสียพื้นที่เพิ่มไปอีก
มีหลักกฎหมายระหว่างประเทศอันหนึ่งที่สำคัญ ที่เขาใช้อธิบายคำตัดสินนี้ คือหลัก estoppel หรือที่เรียกกันง่ายๆว่ากฎหมายปิดปากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลัก estoppel นี่สำคัญมากในคดีนี้
ค่ะ
หลักการคร่าวๆก็คือว่า ถ้าหากรัฐหนึ่งนิ่งเฉย ไม่ได้คัดค้าน หรือไม่ได้โต้แย้งอย่างเป็นรูปธรรมทันท่วงที ต่อการกระทำหรือการอ้างสิทธิ์ของอีกรัฐหนึ่งในพื้นที่พิพาทเป็นเวลานานๆเนี่ย มันอาจจะถูกตีความว่าเป็นการยอมรับไปโดยปริยาย แล้วก็จะทำให้รัฐนั้นเสียสิทธิ์ที่จะมาโต้แย้งทีหลังได้
พอจะขยายความเรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องแผนที่ที่เป็นต้นตอของปัญหานี้เพิ่มเติมได้ไหมคะ
ได้ครับ เรื่องนี้ต้องย้อนไปถึงสนธิสัญญาที่สยามทำกับฝรั่งเศส สมัยรัชกาลที่ ห้า เลยครับ มี สอง ฉบับสำคัญ คือปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กับปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ทั้งสองฉบับเนี่ยกำหนดให้ใช้สันปันน้ำเป็นหลักในการแบ่งเขตแดน ซึ่งถ้าตามหลักนี้จริง ๆ ตัวปราสาทพระวิหารควรจะอยู่ในฝั่งสยาม
อ้าว แล้วทำไมถึงมีปัญหาล่ะคะ
ปัญหามันเกิดปีถัดมาครับ คือปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ฝรั่งเศสเขาไปทำแผนที่แนบท้ายสนธิสัญญาขึ้นมาฝ่ายเดียว
อ๋อ ฝ่ายเดียวเลย
ครับ แล้วในแผนที่ฉบับสำคัญที่เรียกว่าแผนที่แผ่นดงรักเนี่ย เส้นเขตแดนที่ลากไว้ มันไม่ได้ตรงตามแนวสันปันน้ำจริง มันเบี่ยงเข้ามาในฝั่งสยาม
ค่ะ
ให้ตัวปราสาทพระวิหารไปอยู่ในเขตอินโดจีนของฝรั่งเศสแทน ซึ่งฝ่ายสยามตอนนั้นถึงแม้จะได้รับแผนที่มา แต่ก็ไม่ได้ทักท้วงหรือโต้แย้งอย่างเป็นทางการ
อ๋อ ก็เลยเข้าหลัก estoppel ที่ว่าเมื่อกี้
ใช่ครับ การนิ่งเฉยตรงนั้นแหละ ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ศาลโลกนำมาพิจารณา
แล้วเรื่องมาตราส่วนแผนที่ล่ะคะ ที่เถียงกันบ่อยๆ หนึ่งต่อห้าหมื่น กับ หนึ่งต่อสองแสน มันสำคัญยังไงคะ
อันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงสำคัญครับ คือฝ่ายไทยเรายืนยันมาตลอดว่า การปักปันเขตแดนตามหลักสากลเนี่ยควรจะใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น เพราะมันละเอียดกว่า ถูกต้องกว่า
ค่ะ
แล้วก็น่าจะตรงกับเจตนาเดิมของสนธิสัญญามากที่สุด แต่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขามักจะอ้างแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน ซึ่งเป็นแผนที่ที่มันไปอยู่ในภาคผนวกของ MOU ปี สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่
อ๋อ MOU ฉบับเดิม
ครับ นักวิจารณ์เขาก็มองว่าไอ้มาตราส่วนที่หยาบกว่าเนี่ย มันอาจจะเปิดช่องให้ตีความเขตแดนไม่ตรงตามหลักสันปันน้ำเดิมได้ง่ายกว่า ซึ่งคุณวีระกับกลุ่มเคลื่อนไหวเขาก็เรียกร้องให้รัฐบาลไทยยกเลิก MOU ฉบับนี้ไปเลย เพราะมองว่าทำให้ไทยเสียเปรียบ
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากมิติประวัติศาสตร์ กฎหมายแล้ว ดูเหมือนเรื่องนี้มันถูกใช้เป็นประเด็นการเมืองในบ้านเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า กรณีพระวิหารถูกหยิบมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองหลายครั้ง มีการปลุกกระแสชาตินิยมกัน
ค่ะ
แล้วก็ยังถูกโยงไปกับความขัดแย้งของกลุ่มการเมืองต่างๆ หรือที่เรียกกันติดปากว่าเหลืองแดงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้นอกจากเรื่องบ้านหนองจานกับปราสาทพระวิหารแล้ว คุณวีระสมความคิดเขาก็ยังเคลื่อนไหวตรวจสอบประเด็นอื่น ๆ อีกหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ อย่างเช่นกรณีที่ช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อ ที่มีข่าวเรื่องสร้างตลาด ลานจอดรถ รุกล้ำอุทยานเหรอคะ
ใช่ครับ ตรงอุทยานแห่งชาติตาพระยา คุณวีระเขากล่าวหาว่าเป็นการสร้างเพื่อเอื้อประโยชน์ให้บ่อนคาสิโนใหญ่ฝั่งกัมพูชา แล้วก็มีทหารเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
แล้วเรื่องไปถึงไหนคะ
ก็มีการร้องเรียนไปที่ปปชครับ แต่สุดท้ายปปชก็มีมติไม่รับคำร้อง เขาอ้างว่าเป็นความต้องการของทหารเอง
อืม การทำงานของปปช ก็เป็นอีกเรื่องที่คุณวีระตั้งคำถามบ่อยๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ อย่างคดีดัง ๆ คดีนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตร
อ๋อ ค่ะจำได้
ครับ คุณวีระก็มองว่ามันล่าช้าผิดปกติ แล้วตัวเขาเองก็ต้องไปฟ้องศาลปกครองสู้คดีตั้งหลายปี แค่เพื่อจะขอดูเอกสารสำนวนปปช
ค่ะ แล้วได้ดูไหมคะ
สุดท้ายศาลปกครองสูงสุดก็สั่งให้เปิดเผยนะครับ แต่ก็ยังมีข้อกล่าวหาตามมาอีกว่า ปปชก็ยังเปิดให้ไม่ครบถ้วนอยู่ดี
โห การต่อสู้แบบนี้มันยิ่งตอกย้ำว่าการตรวจสอบผู้มีอำนาจมันยากจริง ๆ นะคะ
ครับ ประเด็นเหล่านี้ที่คุณวีระหยิบยกขึ้นมา ทั้งเรื่องช่องสายตะกูเรื่องปปชเนี่ยมันสะท้อนคำถามใหญ่ ๆ ถึงปัญหาเชิงระบบที่น่ากังวลในบ้านเรานะครับ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ความโปร่งใส ความเป็นกลางขององค์กรตรวจสอบอิสระ
ค่ะ
รวมถึงความไม่ไว้วางใจที่คนบางส่วนมีต่อสถาบันรัฐ ซึ่งมันก็เห็นได้ชัดจากท่าทีและคำพูดของคุณวีระเอง
มีคำพูดหนึ่งของคุณวีระที่จำได้ เขาเคยพูดทำนองว่าการจะเอาผิดผู้มีอำนาจโดยเฉพาะทหารเนี่ยมันยากมาก เพราะใครจะไปกล้าจับทหาร
ครับคำนี้สะท้อนชัดเลย
มันสะท้อนมุมมองที่เขามีต่อระบบราชการ นักการเมือง รัฐบาลว่าเขาไม่ค่อยเชื่อมั่น ไม่ว่าจะเป็นขั้วไหน ตราบใดที่ยังไม่เห็นการทำงานที่โปร่งใสตรวจสอบได้จริง ๆ
ใช่ครับ มุมมองแบบนี้มันก็สะท้อนความท้าทายมาก ๆ ในการจะสร้างกลไกตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจให้มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องที่มันอ่อนไหวเกี่ยวข้องกับความมั่นคง หรือผลประโยชน์ทับซ้อน
ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมองมาฟังเสียงจากคนในพื้นที่ชายแดนจริง ๆ กันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะว่าชีวิตจริงของพวกเขาอาจจะต่างจากภาพที่เราเห็นผ่านสื่อ หรือวาทกรรมเรื่องความมั่นคงนะคะ
ครับ น่าสนใจครับ
มีเวทีเสวนาที่มออุบลค่ะ อุบลคอนเน็กซ์เพิ่งจัดไปไม่นานให้ภาพที่น่าสนใจมาก
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ในเวทีนั้นมีนักวิชาการดรธนาเชษฐ์วิสัยจร ท่านชี้ให้เห็นความต่างเลย ระหว่างมุมมองเรื่องชายแดนของคนกรุงเทพ หรือส่วนกลางที่มักจะมองผ่านเลนส์ความมั่นคง อธิปไตย เขตแดน
ครับ
กับมุมมองของคนท้องถิ่นที่มองว่าชายแดนคือพื้นที่ชีวิตประจำวัน เป็นที่ทำมาหากินที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านข้ามแดนตลอดเวลา
อืม จริงครับ คนในพื้นที่เขามองต่างออกไป
มีเสียงตรงๆจากผู้นำชุมชนด้วยค่ะ คุณเฉลิมชัย ประพันธาจากอำเภอน้ำยืนอุบล ใกล้ๆช่องบกหรือสามเหลี่ยมมรกตนั่นแหละค่ะ
ครับ ตรงนั้นก็เริ่มตึงๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าสำหรับชาวบ้านเนี่ยชายแดนคือที่ทำกินร่วมกันกับเพื่อนบ้านกัมพูชา พอมีการปิดด่านทีไรก็กระทบปากท้องการค้าขายโดยตรงเลย
ครับ เข้าใจได้เลย
เขาก็เสนอว่าแทนที่จะมัวแต่ขัดแย้งกัน น่าจะหันมาเน้นความร่วมมือดีกว่า เช่น พัฒนาท่องเที่ยวข้ามแดน ทำเกษตรร่วมกัน แบบสวนสันติภาพอะไรแบบนี้
เป็นข้อเสนอที่ดีนะครับ ขณะเดียวกัน พศอัครพงษ์ค่ำคูณจากมท ก็ให้ข้อสังเกตเรื่องโซเชียลมีเดียด้วยนะ
ค่ะ ยังไงคะ
ว่าบางทีเนี่ยโซเชียลมีเดียมันก็กลายเป็นเครื่องมือขยายความขัดแย้งให้มันดูใหญ่โต ลุกลามเกินจริงไป แล้วก็ยังตั้งคำถามด้วยว่า ไอ้พื้นที่พิพาทจริง ๆ ตามแนวชายแดนเนี่ย พอเทียบกับมูลค่าการค้าชายแดนมหาศาลแต่ละปีแล้วเนี่ย มันคุ้มกันไหมที่จะปล่อยให้ขัดแย้งกันไปเรื่อยๆ
การได้ฟังมุมมองหลายๆ แบบนี้ทำให้เห็นภาพซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ ชายแดนไม่ใช่แค่เส้นแบ่งความขัดแย้ง
ครับ
แต่มันคือพื้นที่ที่มีชีวิต มีเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ปฏิสัมพันธ์กันอยู่ตลอด
ถูกต้องครับ มันคือความตึงเครียดระหว่างวาทกรรมอธิปไตยแห่งชาติ ที่ส่วนกลางชอบเน้น กับความเป็นจริงของชีวิตประจำวันของคนชายแดน ซึ่งมุมมองเหล่านี้มันก็วนกลับไปเชื่อมกับข้อกล่าวหาหลักของคุณวีระได้เหมือนกันนะ
ยังไงคะ
ที่ว่าบางทีผลประโยชน์ชาติ หรือความเป็นอยู่ของคนตัวเล็กตัวน้อยในพื้นที่เนี่ย อาจจะถูกมองข้าม หรือถูกใช้เป็นเครื่องต่อรองเพื่อแลกกับวาระซ่อนเร้นบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเพราะความเฉื่อยชา ความไม่ใส่ใจของระบบราชการเองก็ได้
ค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็พอจะทำให้เห็นภาพความซับซ้อนของประวัติศาสตร์ข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาที่มันยืดเยื้อมานานนะคะ
ครับ
ได้ฟังข้อกล่าวหาที่หนักแน่นของคุณวีระ เรื่องคอร์รัปชันที่อาจจะโยงใยไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วน ความท้าทายของกลไกตรวจสอบ
ครับ
ความยุ่งยากทางกฎหมายเรื่องแผนที่ แล้วก็ที่สำคัญคือผลกระทบจริง ๆ ต่อชีวิตคนในพื้นที่ชายแดน
ครับ ประเด็นทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
คือเมื่อเราดูจากรูปแบบความขัดแย้งที่มันดูเหมือนจะซ้ำๆเดิมๆในอดีต ข้อกล่าวหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนที่มันอาจจะฝังรากลึกกว่าที่เราเห็น แล้วก็มุมมองที่ต่างกันชัดเจนระหว่างส่วนกลางกับคนในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
คำถามก็คือ เราจะสร้างกลไกความโปร่งใส การตรวจสอบถ่วงดุลที่มันเข้มแข็งมีประสิทธิภาพจริง ๆ ขึ้นมาได้ยังไง เพื่อจะจัดการกับประเด็นอ่อนไหวแบบนี้อย่างสันติ เป็นธรรม และก็คำนึงถึงผลประโยชน์ของทุกฝ่ายจริง ๆ ในระยะยาว
อืม เป็นคำถามที่ท้าทายมากค่ะ
ครับ แล้วเราจะเรียนรู้จากบทเรียนในอดีตยังไง เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเดิมในพื้นที่อื่น ๆ ที่อาจจะกลายเป็นจุดพิพาทต่อไป อย่างเช่นที่ช่องบกที่กำลังเป็นที่จับตามองกันอยู่เนี่ยแหละครับ